ค่ะ
ครับผม
อ่าวันนี้ทำไมถึงยุติการค้นหาคะ
ก็ยุติคือเราผูกเชือกไปแล้วห้าห้าเส้นเส้นละห้าสิบสองมิลอย่างที่เราบอก เราคิดว่ายังไงขึ้นแน่นอนเพราะเรือเจ็ดลำห้าเส้นเจ็ดลำยังไงขึ้นแน่นอน แต่มันผิดพลาดตรงดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น เพราะว่าเรือมันพลิกหงายเป็นหัวทิ่มลง เวลาตะแคงข้างมันตะแคงข้างก็ทำให้การลากสิ่งที่อยู่ในน้ำแล้วเหมือนกับว่าลากดินลากทรายมาด้วยแล้วกระแสน้ำมันสวนด้วย เป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราก็คิดว่านั้นไหนๆเรือลากไม่ไปแล้ว เราก็จะนำลงไปค้าไปไปค้นหาศพผู้เสียชีวิตเลยเอาง่ายๆแต่ว่าตอนนี้ลูกเจ้าหน้าที่เราลงไปสองคนเนี่ยลงไปเจอกับอุปสรรคโดยที่มีสายไฟในห้องเครื่อง ไม่ใช่ในห้องเครื่องในในห้องคนขับเนี่ยเขาระโยงระยางไปหมดเลย นะครับก็มาพันกับแท้งแท้งอากาศหายใจอะทำให้มันเป็นอันตรายสุดๆกับเจ้าหน้าที่ ถ้ามันติดแล้วดึงไม่ออกดีว่าเจ้าหน้าที่ลงไปสองคนแล้วช่วยกันแกะ ก็เลยยุติ การค้นหาดีกว่า เพราะว่าหายังไงก็หาไม่เจอ เข้าลำบากแน่นอน แล้วก็อุปสรรคเยอะแยะน้ำก็แรงอะไรประมาณนี้แล้วก็เราหวังว่าเรือจะลากเข้ามาริมหลิ่งก็ลากไม่ได้ ครับก็เสี่ยงน้ำลึกไปนะครับไดสุดท้ายก็เจออุปสรรคอย่างที่บอกก็คือสายไฟในห้องเรือมาโยงระยางหัว หัวแท้ง อุปกรณ์ดำน้ำเรา ก็เลยเจ้าหน้าที่ลงไปสองคนก็เลยทำสัญลักษณ์ทำ กันขึ้นมาข้างบน แล้วก็ยุติการค้นหาวางแผนกับท่านรองอธิบดีพรุ่งนี้จะเอาโป๊ะมา ก็น่าจะจะมีอะไรดีขึ้นมากกว่านี้
โอเคค่ะ